สารคดีกระเบนราหู ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเล กระเบนราหูเป็นปลากระดูกอ่อนในตระกูลโมบิลเด และถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่งดงามและน่าทึ่งที่สุดในท้องทะเล กระเบนราหูมีลักษณะโดดเด่นด้วยรูปร่างที่กว้างใหญ่ ลำตัวแบนคล้ายปีก ซึ่งทำให้มันดูราวกับปีกที่โบยบินอยู่ใต้น้ำ ด้วยปีกที่แผ่กว้างนี้เอง กระเบนราหูสามารถโบยบินในมหาสมุทรอย่างอิสระ สง่างาม และเป็นเอกลักษณ์ การจำแนกและชนิดของกระเบนราหู กระเบนราหูแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักได้แก่ กระเบนราหูมหาสมุทร เป็นกระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โดยมีความกว้างของปีกถึง เจ็ด เมตร น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พบได้ในเขตน้ำลึกทั่วโลก สอง กระเบนราหูชายฝั่ง มีขนาดเล็กกว่า ความกว้างปีกประมาณ ห้าจุดห้า เมตร มักอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งหรือปะการัง ลักษณะทางกายภาพ กระเบนราหูมีสีที่แตกต่างกันไปตามชนิดและสภาพแวดล้อม โดยส่วนใหญ่จะมีสีดำหรือเทาเข้มบนหลัง และสีขาวบริเวณท้อง ความยาวของปีกทั้งสองข้าง ช่วยให้กระเบนราหูสามารถเคลื่อนที่ไปในน้ำได้อย่างรวดเร็วและลื่นไหล โดยใช้การโบยปีกคล้ายกับนก กระเบนราหูยังมีส่วนยื่นจากศีรษะที่เรียกว่า แอเพริกโลเบส ซึ่งช่วยในการนำอาหารเข้าปาก พฤติกรรมการกิน กระเบนราหูเป็นสัตว์กินแพลงก์ตอนและปลาขนาดเล็ก โดยจะใช้การว่ายน้ำเปิดปากเพื่อกรองน้ำทะเลและจับแพลงก์ตอนเข้าไปในปาก หลอดลมที่อยู่ภายในจะช่วยในการกรองและดึงเอาอาหารออกมา โดยพวกมันมักจะพบในกลุ่มน้ำลึกและบริเวณที่มีแพลงก์ตอนมาก วิถีชีวิตและการสืบพันธุ์ กระเบนราหูเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว โดยสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่า สี่สิบ ปี กระเบนราหูเพศเมียจะตั้งครรภ์ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เดือน และให้กำเนิดลูกเพียงครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้น ลูกกระเบนเกิดออกมาจะมีความกว้างปีกประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร และพร้อมที่จะดูแลตัวเองทันทีหลังคลอด พฤติกรรมทางสังคม กระเบนราหูเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ หรือบางครั้งอาจพบเป็นคู่ในระหว่างการสืบพันธุ์ มันมักจะรวมตัวกันในบริเวณที่มีอาหารสมบูรณ์ บางครั้งสามารถพบเห็นการแสดงพฤติกรรมการกระโดดขึ้นพ้นน้ำ ซึ่งคาดว่าอาจเป็นการเล่นหรือการกำจัดปรสิต การอนุรักษ์ภัยคุกคาม แม้ว่ากระเบนราหูจะไม่มีศัตรูทางธรรมชาติที่เป็นอันตรายโดยตรง แต่ภัยคุกคามจากมนุษย์กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากการล่ากระเบนราหูเพื่อใช้เนื้อและเหงือก การจับโดยไม่ได้ตั้งใจในอวนของชาวประมง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและอุณหภูมิของน้ำทะเล ทั้งนี้กระเบนราหูได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายในหลายประเทศ และมีสถานะเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ตามเกณฑ์ขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ไอ ยู ซี เอ็น ความสัมพันธ์กับมนุษย์ กระเบนราหูเป็นสัตว์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และมักเป็นที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำที่ชื่นชมความงามของมัน โดยเฉพาะในเขตน้ำตื้นที่มีปะการังหรือสถานที่ที่กระเบนราหูมักจะมารวมตัวกันเพื่อกินแพลงก์ตอน เช่น หมู่เกาะมัลดีฟส์ อินโดนีเซีย และฮาวาย บทสรุป กระเบนราหูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่และสง่างามในท้องทะเล การรักษาสมดุลทางธรรมชาติและการอนุรักษ์กระเบนราหูเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่มีความหลากหลายแล้ว กระเบนราหูยังเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนที่ได้พบเจอ และเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แห่งท้องทะเล